ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ของนางสาว Pimpaka Suda1 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านหนองอ้อโคกสว่าง สำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาขอนแก่น เขต สี่ ประวัติการศึกษา
ชั้นประถมศึกษา
สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนทุ่งบ่อวิทยา จังหวัดขอนแก่น ระดับชั้นมัธยมศึกษา สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนศรีวิไลวิทยา จังหวัดบึงกาฬ สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี สาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ประวัติการทำงาน รับบรรจุข้าราชการครูในตำแหน่งครูผู้ช่วย ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงเรียนบ้านหนองอ้อโคกสว่าง สำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาขอนแก่นเขต สี่ ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย มีหน้าที่รับผิดชอบ การจัดการเรียนการสอน การส่งเสริมการเรียนรู้ พัฒนาผู้เรียน ปฏิบัติงานครูผู้ช่วย งานฝ่ายวิชาการ พัฒนาตนเองและวิชาชีพ ประสานความร่วมมือกับคณะครูผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน บริการสังคมด้านวิชาการและวิชาชีพ ตลอดจนปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย งานหน้าที่พิเศษ ปฏิบัติงานต่างๆ ตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา เช่น เป็นคณะกรรมการคุมสอบ เตรียมความพร้อมในการวัดผลความสามารถพื้นฐานของนักเรียนระดับชาติ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และเป็นคณะกรรมการคุมสอบการประเมินความสามารถการอ่าน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง
ด้านที่หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามกฎ ระเบียบ แบบแผน ข้อบังคับของโรงเรียน มาทำงานตรงเวลา เข้าสอนตรงเวลา แสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน ด้านที่สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามความดี มีเมตตากรุณาต่อศิษย์ เอาใจใส่ดูแลช่วยเหลือศิษย์ ดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณี แต่งกายชุดผ้าไทยทุกวันอังคาร เคารพธงชาติ และร่วมพิธีกรรมหน้าเสาธงทุกเช้า ด้านที่สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู รัก ศรัทธา เห็นคุณค่า และความสำคัญของการเป็นครูที่ดี มุ่งมั่นในการทำงาน ปฏิบัติงานต่างๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย เข้าร่วมประชุมกับคณะครูอย่างสม่ำเสมอ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ศิษย์ ข้าพเจ้าเข้าร่วมโครงการเศรษฐกิจพอเพียง และทางโรงเรียนมีการปลูกมะนาว มันเมอรี่ ปลูกพืชสมุนไพร การเลี้ยงไก่ไข่ การเลี้ยงปลา เพื่อเป็นการสร้างความพอเพียงในโรงเรียน และนำวัสดุเหลือใช้มาผลิตสื่อ ด้านที่ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่รับมอบหมายอย่างสม่ำเสมอ เข้าสอนตรงเวลา โดยมีการเตรียมการสอนและวางแผนการสอนล่วงหน้า มีการจัดทำสื่อการสอน ศึกษาผู้เรียนเป็นรายบุคคล ดูแลช่วยเหลือและให้กำลังใจผู้เรียนที่มีปัญหาในด้านของการเรียน ด้านที่ หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ รับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ที่ได้รับมอบหมาย รับผิดชอบต่อหน้าที่ครูผู้สอน และหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ เช่น การอบรมออนไลน์เพื่อพัฒนาตนเอง ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้เรียน รัก ศรัทธาในวิชาชีพครู ด้านที่หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย รับผิดชอบต่อหน้าที่ครูผู้สอน ปรับเปลี่ยนเทคนิคการสอนให้เข้ากับสถานการณ์ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบออนแฮนด์และออนไลน์ ออกแบบการเรียนรู้ด้วยกระบวนการที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยกระบวนการ Active Learning ด้านที่สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ปกครองชั้นเรียนด้วยความยุติธรรม ให้ความเสมอภาคต่อผู้เรียน ทั้งนักเรียนปกติและนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ ด้านการเรียนรู้ ให้อิสระ ให้ทุกคนแสดงความคิดเห็น เมื่อเกิดบรรยากาศที่มีความสัมพันธ์อันดีต่อกันเช่นนี้ ทำให้เกิดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ด้านที่สาม การพัฒนาตนเอง ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ เพื่อพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น ด้านที่สี่ การทำงานเป็นทีม ร่วมมือกับคณะครูในการจัดกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียน เช่น กิจกรรมกีฬาสีภายใน ปรับภูมิทัศน์ห้องเรียน และกิจกรรมต่างๆ การทำงานเป็นทีม ทางโรงเรียนจะมีการประชุมวางแผน เพื่อให้งานบรรลุตามวัตถุประสงค์ ด้านที่ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายเกี่ยวกับงานวิชาการ งานธุรการชั้นเรียน ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันอังคาร เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ และเข้าร่วมประชุมอย่างสม่ำเสมอ และด้านที่ หก การใช้ภาษาเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับการใช้ภาษาเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น การสอนออนไลน์ การใช้อินเทอร์เน็ตช่วยสอน และจัดทำสื่อการสอนที่หลากหลาย
สระเอือ สอเอืออ่าน สอเอือเสือ เสือดุ สอเอือเสือ เสือดุ ตาจือ เจือ มาเจอเสือดุ